ไม้ยามราตรีวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆที่มีสีม่วงฮะ นั่นคือดอกตะแบกครับผม ดูสวยงามมากๆเลย ดูยามค่ำคืนดูฮะ สีม่วงสลับกับสีต้นตะแบกนี่ก็เป็น ไม้ที่คล้ายๆกับต้นฝรั่งนะ คือลำต้นของเขาแบบ มีเปลือก นะแบบ หลุดออกเป็นกาบเป็นกาบเป็นรอยด่างขาวด่างเลยฮะนะ บอกจะให้ดอกช่วง กรกฎาถึงกันยานะแต่ว่าสัตหีบของเรา เห็นตลอดเลยฮะ ความสวยงามของดอก
เห็นดอกทั้งปี
ใกล้ๆฮะ จะเห็นเป็นสีม่วงเด่นชัดแล้วก็ ตรง โคนดอกจะเห็นเป็นสีเหลืองๆนะ นะ โคนดอกหรือว่าตรงเกสรของเขาเห็นเป็นสีเหลืองชัดเจน